สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูก้อยนะคะ ในกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆทำกิจกรรมเคลื่อนไหวประกอบอุปกรณ์ค่ะ อุปกรณ์นั้นก็คือ ใช่ค่ะ ผ้าเช็ดหน้า ผ้าขนหนู หรือจะเป็นเสื้อก็ได้นะคะ ตามที่เด็กๆมีอยู่ที่บ้านได้เลยค่ะ แต่ก่อนอื่นเราไปดูวิธีการฟังจังหวะในการเดินกันเลยค่ะ เป็นไงบ้างคะเด็กๆ ดูตัวอย่างกันไปแล้ว เราพอทำได้ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเราไปเริ่มกันเลยค่ะ สนุกไหมคะกับกิจกรรมที่คุณครูนำมาฝากเด็กๆวันนี้ เด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปในการทำกิจกรรม มาให้คุณครูดูในไลน์กลุ่มด้วยนะคะ ก่อนที่จะจากกันไปคุณครูขอฝากความห่วงใยถึงเด็กๆทุกคน หากเด็กๆมีความจำเป็นที่ต้องออกนอกบ้าน ให้เด็กๆสวม ใช่ค่ะ หน้ากากอนามัยทุกครั้งนะคะ และหมั่นล้างมือบ่อยๆด้วย เจลแอลกอฮอล์หรือว่าสบู่นะคะ เพื่อสุขภาพอนามัยที่ดีของเด็กๆสำหรับวันนี้ครูก้อยลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย